และนี่คือร้านขายเกมมิ่งเกียร์แห่งยุค Gaming.in.th ศูนย์รวมสินค้าเกมมิ่งเกียร์ชั้นนำมากมายหลากหลายชิ้น ตอบเร็วส่งไวใครๆก็ว่างั้น ถ้าหากว่าสนใจลิงก์อยู่ด้านล่างเลยครับ กลัวลมเข้าจัง
4 คนสุดท้ายที่เป็นตัวแทนของรอบคัดเลือกท้าชนเข้าไปดวลกับโปรสายดุนะครับ ก็จะมีทางด้านของ c r u s e เนวี่ NRGM Slick TFN Nice One Shot Hack และ Face จุบจุบครับ
เอาละครับ แต่ว่าช่วงสุดท้ายนี้นะครับ ยังไม่หมดนะครับ เพราะว่าเราจะต้องจับสลากการแข่งขันนะครับว่าใครจะชนกับใครครับ แต่ว่าเรามาทวนความจำกันอีกทีครับ เพราะว่าการแข่งขันไทยเลเจนส์
ครับ
มา
คัพนะครับรอบน็อกเอาท์นะครับจะแบ่งการแข่งขันเป็นทั้งหมด 2สายครับเจ๊
ลองดู มาดูกันว่าเราจะเจอใครนะฮะ
ครับ
เฮ้ยตื่นเต้นจังเลย
นี่ครับ สายที่1นะครับจะประกอบไปด้วย2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกคือมีเดียบ้าบอลนะครับส่วนกลุ่มที่2 ครับเป็นสตรีมเมอร์สายเกียนครับได้แก่อาจารย์ไวนะครับ
กลุ่มเรา อาจารย์ไว้
Mr. John94 ครับ DJ BBM ครับแล้วก็บุ๊ก77นะครับ
เอ้ย ภูมิใจจริงๆว่ะมีรูปเราอยู่ในเพจฟีฟ่า
ครับก็เป็น 4 คนครับ ที่มาจากสายสตรีมเมอร์นะครับ
สุดยอด
ซึ่งทั้ง2กลุ่มนี้นะครับ8คนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาจับสลากกันเลยดีกว่าครับเจ๊
ภูมิใจว่ะ ภูมิใจว่ะทุกคน
ด้วยเทคโนโลยีจาก
ครับ
เล่นอย่างกากเข้ามาเชิญไปเฉยเลยนะผมภูมิใจมากเลยนะ
เปล่านะครับขวดโหลเป็นขวดโหลวิทยาศาสตร์เลยนะครับ คนแรกครับ
DJ BBM
เป็น DJ BBM ครับ DJ BBM ครับเจอกับ
อุ้ย
Anti Hero ครับพี่ฟานครับ
แอนตี้ฮีโร่
เอ
ว้าว
คู่แรกครับเป็นทางด้านเฮียกวงครับดวลกับพี่สเตฟานครับ
คู่ที่2ครับนี่ครับเป็นบุ๊ก 77ครับเอาละครับ
บุ๊ก 77
ดวลกับใครครับดวลกับใครสภาพนี้ฟุตบ
เอาละครับ
NR Sport Radio
อล วัดใหม่ยายนุ้ยครับยังจับดีกว่าเราเลยครับ
NR Sports Radio ครับเอาละครับคู่ที่3ครับ
มาว่ะขอบสนามขอบสนามที่ใครเล่นวะ
คู่ที่3 นะครับ ทีมแรกครับเป็นขอบสนามครับ
สยามสปอร์ต
ทำเองยากเองครับสลากครับ
สยามสปอร์ตครับโอ้โห
มากับขอบสนามอุ้ยสายแบบ
อ้าวแล้วอย่างนี้ครับเหลือแค่2สลากสุดท้ายครับก็น่าจะไม่มีอะไรผิดพลาดแล้วครับเป็นทางด้านของอาจารย์ไวครับ
ข่าวกีฬา
ครับ
จะดวลกับ บุรุษผู้เป็นบิดาของอันซูฟาติครับ Mr. John94 ครับ
เฮ้ย
ครับ
ตบมือไปหนึ่งที
4คู่นะครับเจ๊ในการแข่งขันสาย
อะไรจะเป๊ะขนาดนั้น
เขาเรียกว่าสาย A แล้วกันนะครับ
ครับ
โอ้โหล็อกปะเนี่ย
สำหรับการเจอกันนะครับระหว่าง 2กลุ่มของ
<laughs>
ไทยนะครับในรอบ 8 ทีมซึ่งก็จะได้
ทำไมคนอื่นเจออันนี้ มีเดียบ้าบอลหมดเลยวะ
4ทีม
ทำไมเราเจอจานไวอะ
ท้ายนะครับที่จะมาชนกับ โปรเพลเยอร์สายดูครับเจ๊
<laughs> กูเละแน่
ครับ
มา เปิดแพ็คชิวๆของพี่ออฟนะครับ ก็เห็นว่าได้ icon มา เราก็ต้องมาแช่งกัน <laughs> ยอก คือเท่าที่เปิดมาจากสถิตินะครับช่วงหลังๆนี่ผมได้แบบกลางๆตลอดเลยนะ อุ้ยลูนี่ว่ะได้พวกอะไรนะล่าสุดที่เราได้อุ้ยบวก6ว่ะฟาเบกัสล่าสุดเราได้ ลีนิเกอร์นะครับ <laughs> ลีนิเกอร์นะ เปิดได้แบบจากการสุ่ม กล่องแดงมาเชียวนะครับโอ้โหสุดๆไปเลยนะยังไงก็ขอให้พี่ออฟโชคดีครับวันนี้ โอ้โหมาเลยครับปีฮอตผิวสี เอ๊ะ เคต้าครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูครับวันที่12นะน่าจะสนุกแหละ เบอร์11ฮอลแลนด์ โอ้โหมาบวก5ไม่ค่อยออกเลยนะฮะ ถ้าได้ 15,000K ขึ้นไป จัดพันดาวเฮ้ยเอาแล้วว่ะทุกคนต้องแช่งให้ผมได้ดีๆว่ะผมอยากได้พันดาวจัดไปครับ บวก5โอ้โหก็ยังไม่แพงนะ กองแช่งหรือกองเชียร์วันนี้ขอกองเชียร์แล้วกันครับ เฮ้ย อานายว่ะ บวก5 <laughs> เป็นแต่ก่อนเราคงจะดีใจมากอะนะ280 ล้าน ไม่แพงละ วารานเหรอ บวก5ว่ะวาราน400อ่ะอุ้ยราคาดีอยู่ วิ่งมาเจียกองหลังวะเนี่ย เอ๊ะวารานอีกแล้ว 400M ว่ะ ได้อยู่ อังกฤษ เฮ้แลมพาร์ดเหรอโอ้ย700ครับราคาเริ่มขึ้นเรื่อยๆโกเมส ไม่แพงครับตัวนี้400ครับและน่าจะ ดิมาเรียครับอ๋อ156 ล้านถูกสุดเลยครับในล็อตนี้มาขอ เลยนะครับสำหรับตำนานคนนี้มา ขอกองเชียร์หน่อยครับต้องได้ 15,000 ขึ้นนะถึงจะได้ดาว 1,000 ดวงจากพี่ออฟ ขอกองเชียร์หน่อยบล็อกบาร์ ไม่เคยได้ วันนี้แหละมาแน่ เพลงมา เมาหายบล็อกบาร์ มา โอ้ <laughs> วัยรุ่น ไม่ใช่อเมริกาอันนี้เป็นวัยรุ่นสเปนนี่ครับผมเห็นพี่ออฟทำฟูมาดริดไง เขาก็อาจจะอยากอยู่กับพี่นะ เขาก็อาจจะอยู่กับพี่นี่ ผมว่า work เลยนะครับเรอัลมาดริด work เลย work เลย work เลย work ชัวร์ work ชัวร์ เป๊ะเป๊ะ สุดๆแล้วนะครับสุดๆแล้วเหมาะกับทีมนะครับผม สำหรับลาอู เรียกได้ว่า ตามเป้าตามเป้านะตามเป้า <laughs> วันนี้มันจะออกหรือเปล่าสำหรับดิริเย่ดร็อกบา มาแบบนักเตะเซเลมยี่ ขยี้หน่อย ขยี้นิดนึง ไป ดิริเย่ดร็อกบาเฮ้ยเฮ้ย อ๋อเฮ้ยเชี่ย สุดยอด เชี่ยแม่งนงดีสัตว์ แม่งนงดีสัตว์ กูนึกว่าจะมาเป็นแบบริวาลโดไม่ใช่ ริวาลโดมันแบบผิวออกแบบ แทนๆนิดนึงไงแล้วมันแบบว่าแขนยาว นุ่งดีเกิน พี่ออฟน่าจะหัวร้อนไปแล้วครับตอนนี้ สารฝัน ลิเวอร์พูล มา หลอกระบบไปหนึ่งที มาอีกแล้วสูตรนี้อีกแล้วเมื่อวานก็ไม่ติดเฮ้ยแต่วันนี้มันอาจจะติดก็ได้ มาตรงนี้ บาบบาบบาบ3 ที ตามสูตรในคลิปอิบราและจังหวะนี้ ครั้งที่3ไป ยังไง ใคร มาโอ้ ไอสัตว์ มา ไอเชี่ย ของจริง กูแม่งของจริงอ่ะ โอ้โห งงเป็นไก่ตาแตกไปดิงงไอสัตว์งง สูตรนี้มันจะได้จริงโอ้ผมบอกแล้วไม่ธรรมดา อ่ะตัวต่อไปครับ บาเบล หลอกระบบไปหนึ่งทีครับผม มา บาเบลบวก8 3 ที เหมือนกับอิบราแบบเมื่อกี้ชัดๆช้าๆแต่ชัวร์พุทโธธโมสังโฆ กดไปอ่ะ บาเบล อ๋อ เอาแล้วเล่นกูแล้วเล่นกูแล้วมานี่ตัวจริงอยู่นี่ ตัวนี้ถ้าติดมานะ stat เยอะจัดเลยนะ20,000 ล้านถ้าเกิดว่าติด Come on มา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  มาอยู่กับเฮีย มาครับสูตรนี้ เขาเรียกว่าสูตรแบบ reverse จากบวก8เป็นบวก1เฮ้ยไม่ใช่ 20,000 ล้านครับถ้าเกิดว่าติดนะฮะขอยกดี สูตรนี้ติดไปแล้วหนึ่งมันจะไม่ติดอีกเลยเหรอวะฮะมันต้องติดอีกดิเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวผมจังหวะนี้ มาติด เฮ้ยส่งมา3ติด1ก็ถือว่าคุ้ม อย่าไปเสียใจไปน้องชาย นะครับฟีโป้จูเนียร์บวก7ปี 19U เหรอครับเนี่ย ว้าว มาว่ะมีแบบกันติดมาด้วยครับบวก5นะครับฟีโป้ขอให้น้องโชคดีแล้วกันนะครับกับสิ่งที่กำลังหวังนะถ้าเกิดว่าติดเนี่ย น่าจะสุดเลยนะฟีโป้ตัวนี้นะ stat 99เนี่ยครับอยากได้เหมือนกันนะตัวนี้ ขอให้ติดนะครับ ฟีโป้จูเนียร์ฟีโป้ หลอกระบบไปครับ step เราครับมาต้องมาครับให้ไวครับ ฮึบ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  ทำใจให้สบายครับเพราะเดี๋ยวมันก็ติดไม่ต้องกดดัน เชื่อมือพี่ไอ้น้องติดมาแล้วหนึ่งตัว ยังไงจูเนียร์ฟีโป้ Easy รู้จักจอนมือทองเปล่า GM เผลอดูดิ ตียังให้ GM เผลอ ตีแบบจอนไง สูตรผมมันใช้ได้จริง ของจริงไงครับตีแบบมั่นใจอ่ะ Easy อ่ะขอซื้อต่อได้ไหม <laughs> ชน2ครั้งก่อนหลอก GM โอเคได้มาขอเลข8หน้าแชทรัวๆครับผมจะทำการหลอก GM 2ทีรอบนี้ถ้าตัวนี้ติด โคตรดีถึงแม้ตัวจริงเขาจะไปกับบาร์ซ่าไม่รอดเท่าไหร่นะแต่ว่าในเกมถ้าติด 14,000 ล้าน มา8รัวๆ8รัวๆมาบวก8ครั้งที่2โคทโมสังโคช่วยกูหน่อยตอนนี้ไม่ไหวแล้วขอได้ไหมตัวนี้กูอยากได้ โอ้ เฮ้ย กูได้บวก7ไปต่อเปล่า เฮ้ยไปต่อได้เนี่ย ตังไม่มี <laughs> ตังไม่พอเฮ้ยเอ็งปล่อยให้พี่ปะวะตัวเนี้ย เดี๋ยวพี่ไปขายละล้านแล้วเดี๋ยวมาตี ปิดท้ายวันนี้ไปกับมัลคอมนะครับขอบคุณน้องเกตด้วยครับที่เอาบวก7มาขายให้นะครับ ขอบคุณมากขอบคุณมากถ้าติดจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่ลงเป็นตัวจริงนะครับผม ให้กับทีมของผมนะปีกชาวบราซิล ในชีวิตจริงเขาอาจจะไม่ประสบความสำเร็จกับทีมบาร์เซโลนานะครับแต่ว่าในเกมถ้าเกิดว่าเขาติดเนี่ยเขาน่าจะประสบความสำเร็จกับทีมผมแน่นอนนะฮะเฮ้ยมา ลุย หลอกระบบไป1ทีแล้วกันนะครับผมจังหวะนี้สำหรับมัลคอมนะครับเอ้ย2ทีนะครับ2ที เพราะวันนี้เดี๋ยวเราหลอกไป2ทีแล้วมันติดนะ ขอกำลังใจด้วยครับหน้าแชทกดไลค์กดหัวใจมาเป็นกำลังใจให้กันได้นะ เราจะจากไปกับมัลคอมคนนี้ขอให้ติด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  มา มัลคอม พยักหน้า1ทีอย่างมั่นใจ มา สักทีว่ะ เฮ้ย กูติด กูติด ไอสัตว์กูติด วู้ มันต้องอย่างนี้เลยวะไอ้หนุ่มมาอยู่กับพี่ Respect Respect Malcolm Respect Malcolm ครับจังหวะนี้ ไม่ตีมันก็ไม่ติดถามว่าแตกเสียดายไหมเสียดายแต่ไม่ตีมันก็ไม่ติดนะครับ วันนี้3ตัวเน้นๆนะครับผมแถมทีมตัวเองด้วยติดนะครับ ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับสูตรนี้ รีบใช้ก่อนโดนปรับแผนนะครับผม <laughs>